การดำเนินชีวิตของเราอ่ะ มันก็มีหลายองค์ประกอบที่เราจะต้องดำเนินอะแล้วหรือการกล่าวธรรมหรือกล่าวหรือพูดทั้งวันทั้งวันเนี่ย บางวันมันบางช่วงเวลา ทิฏฐิบางตัวมันก็ผุดขึ้นมา ซึ่งเราก็แยกแยะไม่ออกว่าเฮ้ยนี่คำนี่ธรรมะหรือนี่ทิฏฐิกันแน่ที่มันปนกัน ในแต่ละประโยคประโยคประโยคหรือว่าในแต่ละ
เข้าใจตรงนั้น
ช่วง
ที่จะถามคือ
ครับ
ทำยังไงถึงจะแยกออก
ที่จะถามคือ แยกยังไง <laughs> แยก
อ๋ออย่างนี้
คือมันก็ยังปนกันอยู่ดีครับผมก็ไม่แน่
คืออย่างนี้ประเด็นคืออย่างนี้ด้วยว่าบางทีความละเอียดอ่อนการฟัง
ว่า
จนเกิดความเข้าใจด้วยแล้วก็มีผู้รู้บอกรายละเอียดมันเหมือนอย่างนี้นะ โยมไม่เคยไป ที่เชียงรายเลย สมมติ ไอ้เชียงรายที่เป็น สถานที่ที่ติดแม่น้ำโขง นะ แล้วก็ตรงใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำอะไรที่เขาเรียกกัน เราก็ไม่เคยไป แต่เราได้แต่แผนที่ เราได้แผนที่ไหมถ้าได้แผนที่ ได้ข้อมูลได้สุตตะ ชัด ทีนี้เราก็ มนสิการไปตามนั้นเลย เมื่อมนสิการไปตามนั้นพอไปเห็นของจริงขึ้นมามันจะเทียบได้ว่า เนี่ยที่แผนที่ที่บอก ข้อมูลที่บอกเนี่ยไปทาบกันแล้วมันใช่ มันมีแบบนี้นะอันนี้ประเด็นก็คือเผอิญเราก็ไม่ชัดไง เราก็ไม่ชัดอย่างเช่น ไอ้โลภะเราก็ไม่ชัดเพราะไม่ได้ฟังเรื่องโลภะมันลักษณะมันเป็นยังไงมันทำกิจยังไงมันปรากฏยังไง เหตุหรืออโยนิโสที่เป็นเหตุให้เกิดโลภะมันคิดยังไง ทีนี้พอเราสังเกตไม่ได้สังเกตพอมันเกิดขึ้นกับตนปุ๊บเนี่ยเรารู้ใช่ไหม เช่นโลภะเนี่ย มันมีลักษณะแห่งความกำหนัดยินดีในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใช่ไหม ไอ้ตัณหาเนี่ย แล้วมันทำเป็นอุปทานมันติดแน่นด้วยเนี่ย สภาพมันทำกิจในการเข้าไปติดแน่น ติดแน่น ในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้นด้วย เหมือนลิงติดตังเลยอย่างเงี้ยนะ ผลปรากฏของมันก็คือเหมือนกับไอ้ผ้าที่ถูกย้อมด้วยสีเอาออกไม่ได้ด้วยมันแน่นอย่างนั้น ไอ้เหตุใกล้มันก็คือการมนสิการว่ามันงามมนสิการว่ามันดีมนสิการว่ามันเที่ยงมันสุขมันเป็นอัตตาตัวตนไอ้มนสิการแบบนี้ใส่ใจแบบนี้ อ๋อ พอเราใส่ใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราเห็นโลภะมันเกิดจริงๆลองใส่ใจดูที่ ลองไปใส่ใจเห็นว่าเป็นเงินเป็นทองว่าสวยเป็นต้นมันเกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มไปหมดเลย อ๋อมันมาจากตัวนี้นี่เอง ต่อไปเราจะไม่ดำริให้มันเกิดอีกแล้วต่อไปเราจะไม่ใส่ใจมันเกิดอีกแล้วก็ตัดวงจรวิธีให้อาหารมันเสียมันก็ไม่เกิดใช่ไหม ไอ้นี่แผนที่มันไม่ชัดไง ถ้าลองชัดที่มันเห็นทุกตัวมันแยกออกเลยนะ เข้าใจยัง ถ้ามันชัดแล้วมันเห็นหมดแหละโทสะก็เห็นโมหะมันก็เห็นเพราะมันชัดไง แล้วมนสิการแบบนี้มันเกิดจริงๆด้วยแล้วลองชำเลืองมนสิการดูปั๊บมันเกิดเป็นแถวเลย แล้วอ๋อมันมาจากจุดนี้นี่เอง แล้วลองมนสิการทั้งวันหน้าดำทั้งวันนี่ไอ้กิเลสนี่ลองมนสิการนี่ และสามารถจะทำความโกรธให้เกิดขึ้นทั้งวันก็ได้ ทำให้ราคะเกิดก็ได้มองดูที่ ไอ้ไม่ได้สวยไม่ได้งามอะไรหรอกไม่ได้หล่อเหลาสวยอะไรแต่มองทุกวันเนี่ย งามดีสุดยอด มองถ้ามองรวมไม่สวยก็มองแยก เฮ้ยมันดูไม่สวยแต่ตางามนี่ ก็ใส่ใจตางามตางามเฮ้ยส่วนจมูกงามนะคิ้วก็งามนะขนตาก็งามใส่ใจไปเรื่อยๆดิราคะเกิด ฉะนั้น โยม โอ้เนี่ยสามารถจะทำให้ราคะเกิดกับสุนัขก็ได้ อสุนัขที่เราเกลียดนี่แหละลองมนสิการดิแล้วมองมนสิการให้ความรักความชอบใจเกิดขึ้นนะเข้านะเข้าโอ้โหรักสุนัขตัวนั้นเลยไอ้จากที่เกลียดนั่นแหละ แล้วจะมองให้เกิดโทสะก็ได้ จะมองให้เกิดโมหะก็ได้ เห็นไหมว่ามัน เรารู้แล้วว่าการให้อาหารของมันเนี่ยมันโตวันโตคืนจริงๆ และที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้ เรามึนต่อการที่ ไม่หยุดการให้อาหารมัน แล้วเราก็เลยกลายเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้ บอกว่าซื่อสัตย์กับโลภะโทสะโมหะ ยอมจำนนกับโลภะโทสะโมหะ แล้วก็พะเนาพะนอกับมันตลอดใช่ไหม มันก็โตวันโตคืนทีนี้แล้วเวลามาฟังธรรมแล้วก็เอาโลภะโทสะโมหะมาฟัง มันก็ได้ข้อมูลไว้ได้จำได้ไหมจำได้อธิบายได้ไหมอธิบายมาแต่โลภะโทสะโมหะลดลงไหมไม่ ชอบเรียนชอบรู้เฮ้ยรู้แล้วมันรู้สึกมันอวดได้มันเถียงคนอื่นได้อธิบายอะไรได้เจ๋งเว้ยคนอื่นต้องรู้จักเราด้วยว่างั้นเถอะเราจะได้ไปพูดแล้วมีชื่อเสียงมีข้าวปลาอาหารกินมีเกียรติยศชื่อเสียงมีคนรู้จักหน้าถือตาเฮ้ยต้องออกไลฟ์ทุกวันดีกว่าไลฟ์ เข้าใจ